ก็ เอ่อตัวนี้นะคะเพิ่งซื้อมามันเป็นสครับใช้สำหรับขัดขัดริมฝีปากอะ่ะ อันนี้ก็โลจูคิดครีมตาทาหน้าไอตัวนี้ใช้ดีนะ ไอตัวนี้เพิ่งซื้อมาเห็นมันบอกว่ามันเป็นสินค้าของชีววิถีนะคะสินค้าของชีววิถีเอ whitening มันอยู่ไหนวะ เจอละ คือตัวนี้เพิ่งได้มานะคะตัวนี้ก็เป็น whitening ใช้ทารักแร้แล้วก็ขาเบียดขาหนีบดำรักแร้ดำก้นดำนะคะใช้ตัวนี้ได้ ก็เป็นสินค้าของดีสตรานะคะของบริษัทเนเจอร์ซอฟนะคะอันนี้ก็ของชีววิถีนะคะ ก็จะมาลองใช้ดูนะคะลองใช้ดู มันก็จะเป็น สีชมพู มันมันสำหรับขัดริมฝีปากอะ ชีววิถี Coconut Soft Lip Scrub มีส่วนผสมจาก cocoa butter น้ำมันมะพร้าวผงสครับจากเนื้อในมะพร้าวเออมีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติไม่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์ เหมาะสำหรับขัดบริเวณ ริมฝีปากปากดำคล้ำหยาบกร้านขัดให้อ่อนโยนมีวิตามินอีจากน้ำมันมะพร้าวช่วยให้ริมฝีปากอ่อนนุ่ม ริมฝีปากจะแลดูดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็ใช้ตัวนี้มันจะเป็นเม็ดสครับนะคะก็จะใช้ในการขัดริมฝีปากโดยตรง ส่วนตัวนี้มันใช้ทารักแร้ขาวมันเป็นตัวนี้ Whitening Body Lotion สรรพคุณช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำให้กลับมากระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติของบริษัทเนของเอ่อสินค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าจากบริษัท Nature Soft นะคะอยู่ที่นนทบุรี สินค้าตัวนี้นะคะเป็น Whitening Body Lotion ดีสตาร์เราคัดสรรสารสกัดจากธรรมชาติอันทรงคุณค่าที่ผ่านการวิจัยและตรวจสอบว่ามีประสิทธิภาพสูงโดยชั้นซันวาโนเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลจากองค์กรนาซาผสานกับ anti เอ่อ pollution ที่มีคุณสมบัติบำรุงฟื้นฟูและปกป้องผิวจากมลภาวะธรรมชาติต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของคุณ ก็ใช้หลังอาบน้ำมีส่วนผสมอควานะคะ มีส่วนของผสมเออสารสกัดจากใบบัวบกด้วยนะ แล้วก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างนะคะ ตัวนี้ ก็มีอย.นะคะ ก็ผลิตเมื่อ ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนา มันเป็น whitening คือเอ๋มีปานนะ อันนี้ไม่ใช่ไฟไหม้นะ เป็นปาน แต่ถ้าให้เล่า ถ้าให้เล่าเรื่องนี้มันจะมูเตลูเกินไป เพราะว่าปานอันนี้คือเอ๋ฝันระลึกชาติว่า คือสมัยนั้นอะประมาณสมัยรอรอห้าเนี่ย ก็คือเราตายแล้วลูกชายเอา เอาเทียนเนี่ย เอาเทียนมาลนที่ศพตอนที่ว่าเขาจะเอาศพไปเผาอ่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ทารักแร้ได้ แต่เดี๋ยวเอ๋ลองเอาทาขาดีกว่า ตัวนี้นะคะ สินค้าของ ดีสตาร์ Whitening Lotion นะคะ ก็เขาให้มาฟรีก็เลย เราก็เลยรีวิวให้เขาหน่อย ปกติเอก็รีวิวให้ชาวบ้านฟรีอยู่แล้ว คือสินค้าตัวไหนที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้ดี เออ มันใช้ดี กูชอบอะไรแบบเนี้ย กูก็รีวิว ทาขาก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้มาฟรีนะ สินค้าตัวนี้ได้มาฟรีค่ะ ก็เลยรีวิวให้เขาหน่อย เขาอุตส่าห์ให้มาฟรีนะคะ ตั้งหนึ่งหลอด เขาก็บอกว่าใช้ตัวนี้ทารักแร้ขาว ทาก้นขาว ทาอะไรได้มันเป็น whitening อ่ะ มันทาได้ทั้งตัว ก็ช่วยพวกรักแร้นะคะ รักแร้ก้นอะไรแบบนี้ เนื้อครีมก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ก็ใช้ เพราะมันจะนอนแล้วไง <laughs> เอ๋ก็เลยไม่ได้ใส่กางเกง <laughs> เอาผ้าปิดเฉยๆ <laughs> หมอหมอดูช่องนี้ หมอดูช่องนี้น่ารักนะคะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนจิตใจดีงามนะคะ ไม่อาฆาตพยาบาทใครนะคะ ใครมากวนตีนก็ด่าแม่งหมดทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่อาฆาตใครค่ะ เราเป็นคนจิตใจดีงาม ก็ตัวเนี้ยเอ๋เอ๋ชอบนะ เออชอบ มันขัดริมฝีปากอะ่ะ มันก็จะทำให้ริมฝีปากเป็นสีชมพูหน้าดูดอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ใช้ทารักแร้ขาวขาหนีบก้นอะไรแบบนี้ได้ค่ะ เออเป็นสินค้ามีอย.ก็มันมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะ มีส่วนผสมจากมันเบอรี่ ส่วนผสมจากเออหลายๆอย่าง มีคอลลาเจน วิตามินซี วิตามินอี นะคะ แล้วก็ส่วนผสมหลายๆอย่าง ที่ส่วนผสมเหล่านี้จะเป็นตัวทำให้ผลัดเซลล์ผิว ทำให้มันกระจ่างใส ซึ่งคนอ้วนส่วนใหญ่อาจจะมีปัญหาขาเนี่ยเบียดกัน มันก็เลยจะทำให้ขาหนีบเนี่ยดำ ถ้าเราไม่ใช้โลชั่น ไม่ใช้ตัวพวกนี้ช่วยเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนโดนไฟไหม้อะไรแบบนี้ ก็คือถ้าใช้โลชั่นใช้อะไรแบบนี้ช่วย มันก็จะทำให้ผิวเนียน ผิวสวย ผิวขาว ผิวกระจ่างนะคะ ก็เดี๋ยวแต่งหน้าก่อน แต่งหน้า ก็อันนี้ขัดนะคะ ขัด ขัดก็ ขัด ขัด นี่นะคะ เขาขัดก็ ขัดก็เช็ดออกนะคะ พอขัดก็เช็ดออก นะคะ เช็ดออกหมดแล้ว แล้วก็ เออได้เวลาแต่งหน้า ได้เวลาแต่งหน้าแล้วนะคะ พอแต่งหน้าเสร็จก็ทำคลิปต่อเลย ตอนอื่นต้องใช้โทนเนอร์นะคะ ใช้โทนเนอร์เนี่ยเช็ดก่อน พอโทนเนอร์เช็ดหน้าเสร็จก็บำรุงผิว แล้วก็ใช้รองพื้นค่ะ แต่งหน้า อันที่จริงโทนเนอร์ตัวนี้มันเป็นโทนเนอร์มะเฟืองนะ มันจะช่วยเกี่ยวกับพวกฝ้าพวกกระด้วย มันจะทำให้คนที่เป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยหายนะคะ มันเป็นโทนเนอร์มะเฟือง ใช้โทนเนอร์มะเฟืองเนี่ยผสมผง ผงพอกหน้า พอกทิ้งได้ ใช้พอกหน้าได้ ใช้ขัดตัว ใช้นวดบนผิวหน้าและผิวกายได้ ผสมกับผงถั่วเขียว แล้วก็เอามาคนกันแล้วก็พอกหน้าได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสิวฝ้าลดจุดด่างดำ ขจัดไรฝุ่นกำจัด กำจัดมลภาวะ กำจัดไรฝุ่น ลดจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ก็ตัวนี้มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องฝ้าเรื่องกระด้วยเนี่ย พวกคนที่เป็นกระก็จะเป็นแถวเนี้ยก็ใช้แต้ม เพราะว่าสารสกัดในมะเฟืองเนี่ยมันจะช่วยให้กระเนี่ยหายได้ ปกติอะคือเอ๋ไม่ค่อยได้ขัดปากเท่าไหร่ปกติจะใช้เออเป็นเกลือขัดหน้าอย่างเดียว ย้ำนิดนึงนะคะตรงนี้ มีกระตรงนี้ถ้าเรามีถ้าเรามีกระตรงนี้นะคะก็ ใช้ตรงนี้เช็ดนะคะให้มันซึมเข้าผิวอ่ะมันจะช่วยได้ดีเลยค่ะ คือเอ๋ก็อยากเป็น beauty blogger นะแต่กูก็ไม่รู้ว่ากูต้องทำยังไงมันถึงจะเป็นได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอ่ะปกติกูก็เป็นคนของกูแบบเนี้ย จะให้คุยเป็นเฉพาะเรื่องก็ได้นะเช่นเออคุณสมบัติของ กาวเครือแดงกาวเครือขาวต่างกันยังไงกาวเครือแดงอ่ะผู้ชายกินอ่ะดีมันบำรุงเรื่องเซ็กเกี่ยวกับพวกปลุกกำหนัดทำให้เออโดไม่รู้ล้มอะไรแบบเนี้ยกาวเครือขาวก็ทำให้นมโตกาวเครือแดงก็เหมาะสำหรับผู้ชายกินถ้าจะให้คุยเรื่องสมุนไพรเอกก็คุยได้นะ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าการเป็น beauty blogger เนี่ยเขาต้องทำยังไงเราเข้าไปดูของช่องของหมอดูเอ้ยเราเข้าไปดูเออเกี่ยวกับความงามอะของคนอื่นอะเขาก็ เอ๋ว่าเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากกว่านะคือเหมือนกับว่าคือเขาอยากจะทำอะไรคือเอ๋เข้าไปดูช่อง beauty blogger ของคนอื่นเนี่ยเอ๋มองว่าแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองแต่ว่าในส่วนที่มีคนจ้างรีวิวอะนั่นก็คือเขาก็ต้องรีวิวให้เช่นสบู่ซิต้าครีมตัวนั้นครีมตัวนี้จริงๆอ่ะมันก็ไม่มีใครจ้างเอ๋รีวิวนะแต่ว่าเนี่ยเขาก็ส่งมาให้เราใช้ฟรีเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวนี้ใช้ดีเป็นเจ้าของบริษัท Nature Soft เนี่ยเขาส่งตัวนี้มาให้เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาผลิตครีมอกเด้งหรือผลิตสินค้าตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะส่งให้เราลองใช้เขาก็บอกให้เอาตัวนี้ไปลองใช้ให้แล้วก็ให้ลองรีวิวสินค้าให้เราดูเพราะตัวนี้มันใช้เกี่ยวกับพวกขาหนีบดำทารักแร้ขาวหรืออะไรได้นะคะตัวนี้ทีนี้ก็มาจะแต่งหน้าเพราะว่าหน้าที่หลักของเราคือเราเป็นหมอดูเราก็ต้องแต่งหน้าให้สวยเพราะถ้าเราไม่สวยเนี่ยคนก็ไม่มาดูคลิป เจอละฟองน้ำ ขั้นแรกก็ต้องรองพื้นก่อนค่ะรองพื้นแต่ก่อนรองพื้นเนี่ยใช้เป็นใช้เป็นเอ่อมอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงผิวหน้าทาก่อนก็ดีนะคะจริงๆแล้วในการแต่งหน้าที่ถูกต้องเนี่ยควรจะใช้มอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงหน้าเนี่ยทาหน้าบางๆนะคะเพื่อบำรุงผิวค่ะมันก็จะช่วยให้ผิวพรรณเราไม่เสียด้วยนะคะ จะใช้เป็นเจลก็คือว่าในการบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าเนี่ยจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้เจลแบบเจลไฮยาลูรอนหรือเจลอะไรก็ได้ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะเจลไฮยาเจลใช้เป็นเจลไฮยาลูรอนน่ะเจลไฮยาลูรอนทาหน้านะคะให้ทั่วก็ได้แล้วค่อยแต่งค่ะแต่อันนี้เอกจะใช้เป็นโลจูคิดนะคะจะใช้เป็นโลจูคิดที่ครีมตาทาหน้าก็ใช้ทาใต้ตาแล้วก็ทาหน้าได้พอทาตัวนี้เสร็จค่อยรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าได้เลยจะแต่งหนาแต่งบางก็ได้ค่ะไม่มีปัญหา ส่วนตัวนี้ก็มันเป็นครีมทาตัวขาวแล้วก็ทารักแร้ขาวทาขาหนีบทาก้นได้ก็เอ๋จะเอามาทาขาหนีบทาทาขานะคะทาขาไม่ให้แห้งทารักแร้เนี่ยลองดูเพราะว่าคือครีมเฉพาะทางอ่ะถ้าเป็นครีมเฉพาะทางราคามันจะแพงอะค่ะส่วนครีมโลชั่นทาตัวขาวมีขายเยอะอยู่แล้วตามท้องตลาดในเซเว่นก็มีนะคะพวกครีมกันแดดครีมอะไรแบบนี้มันก็มีอยู่แล้วอันนี้ก็คือว่าพอเราบำรุงหน้านะคะก็ไม่ต้องทาหนานะคะก็ให้ทามอยเจอไรเซอร์บำรุงหน้าหรือเป็นเจลก็ได้พอเราทาบางๆเสร็จเราก็ลงรองพื้นได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นฟองน้ำนะคะก็จริงๆแบบนี้ที่เซเว่นก็มีขายนะมันจะอันละห้าสิบบาท แต่มันจะคนละยี่ห้อกันอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนะคะรูปหยดน้ำแต่ของเซเว่นก็จะอันละห้าสิบบาทก็จะไม่ใช่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำรูปหยดน้ำเนี่ยมันจะเข้าร่องตาอะไรได้ง่ายกว่า ก็พอบำรุงหน้าเสร็จพอทามอยเจอไรเซอร์ จะเป็นเจลจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ทาบำรุงบางๆแล้วก็ลงรองพื้นแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหลังจากนั้นก็แป้งพับทาปากก็คือแต่งหน้าปกติแต่งหนาแต่งเข้มแต่งจัดอะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่ศรัทธา ส่วนผมเนี่ยจะทำไม่ทำก็ได้นะคะ เพราะนี้มาโชว์แต่งหน้าผมนี่จะไดตรงจะม้วนโลหรือจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่ศรัทธา สำหรับคนที่ใต้ตามีปัญหาใต้ตาดำอ่ะก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ทาก็ได้นะ หรือทำแบบเอก็ได้ก็คือใช้ใช้รองพื้นอ่ะทาเพิ่มตรงเนี้ยให้มันหนาหน่อยแล้วจะได้โปะแป้งอ่ะกลบ ส่วนปากน่ะริมฝีปากของเราเนี่ยที่ผ่านการสครับแล้วเนี่ยมันจะมีความนุ่มนะคะมันก็จะมีความนุ่มแล้วก็สีผิวบริเวณปากเนี่ยสีก็จะสีก็จะสวยขึ้นนะคะสีก็จะเป็นสีสีลูกพีชสีส้มอ่อนๆนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งก็จะเป็นปากชมพูหน้าจุ๊บนะคะถ้าเป็นพวกฝรั่งถ้าเป็นสาวเอเชียผิวขาวก็จะริมฝีปากจะออกสีแบบนี้สีลูกพีชจะเป็นสีส้มอ่อนๆส้มอมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ สำหรับแป้งแต่งหน้าเนี่ยใช้เครื่องสำอางยี่ห้อไหนก็ได้แต่ช่วงนี้คือเอกลัวผิวจะเสียเนี่ยเอกก็เลยจะใช้เป็นแป้งแป้งทาคานาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทาคานาร้อยเปอร์เซ็นต์จากเซเว่นค่ะก็เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีสารเคมีก็ใช้ตัวนี้แต่งหน้าได้ค่ะ แป้งทาคานานะคะทาคานา ซึ่ง ซึ่งเอ๋ก็ใช้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ใช้ตั้งแต่สมัยมสามอะ เพราะอะไรเพราะว่า คือเราเป็นคนผิวขาวเหลืองคือเอ๋เป็นคนผิวขาวเหลืองเวลาเอ๋ใช้พวกแป้งทาคนาเนี่ยใช้แล้วสวยมากเพราะว่าสีสีเนื้อสีของแป้งเนี่ย มันเข้ากับผิวคนเอเชียค่ะมันเข้ากับคนผิวขาวเหลือง ผิว ผิวพม่าในตาแขกนะคะผิวพม่าในตาแขกดูรวมๆกันแล้วเหมือนอิสลามนะคะแต่ไม่ใช่อิสลามค่ะไม่มีเชื้อไม่มีเชื้ออิสลามนะคะ ก็ทาไปก่อนนะคะก็ใช้แป้งทาคนาแทนแป้งแต่งหน้าได้มันก็จะยึดเกาะกับครีมรองพื้นได้ดีก็พอกไปหนาๆก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยมาเกลี่ยทีหลังให้มันวอกไปเลย เห็นไหมคะว่าสีของทาคนาเนี่ยสีของทาคนาเนี่ยมันเข้ากับสีผิวของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ <coughs> ทาง เอ่อทางบริษัทศรีจันทร์น่ะเขาก็ผลิตแป้งพับนะที่ว่ามีส่วนผสมของทาคนาเหมือนกัน ก็ใช้ทาคนามาผสมทำแป้งพับไปแหละ แบบอย่างเงี้ยแป้งพับอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกแป้งพับเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแป้งพับก็แป้งพับนี่ก็ใช้ทาหน้าได้เลยแต่เรา เอออยากแบบ อยากจะถนอมผิวพรรณนะคะก็ใช้เป็นทาคนาแทน มันก็ใช้แทนแป้งแต่งหน้าได้เหมือนกัน ใช้แทนแป้งแต่งหน้าได้แล้วก็ค่อยเขียนคิ้วทาปากก็ได้ละ อันนี้ก็จะทองทาแก้มให้ดูนะคะพอพอทาแก้มทาปากปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบดูใช้ได้แล้วไงก็คือแต่งแค่นี้ออกจากบ้านได้แล้วก็ทาแป้งทาแก้มให้แดงๆเนี่ย ทาแก้มให้แดงๆทาปาก ก็อันนี้นะคะเป็น อันนี้เป็นสีชมพูอ่ะสีชมพูแล้วกันสีชมพูอันนี้จะเป็นลิปสติกสีชมพูนะคะ ถ้าเป็นช่างแต่งหน้าเขาจะใช้ เออเขาจะใช้เป็นไอเนี่ย แล้วก็ค่อยๆทา อันนั้นเราคือรำคาญเอาอย่างนี้แหละ เร็วดี ไออย่างนั้นมันช้าอย่างนี้เร็วดี เนี่ยแค่นี้ออกนอกบ้านได้แล้วนะ นี่แค่นี้ออกนอกบ้านได้แล้วแค่ทาแป้งทาแก้มให้มันชมพูหน่อยนะคะมันก็ทำให้หน้าดูเด็กนะคะดูแบ๊วแล้วก็ ผมนี่ก็หวีซะหน่อยผมก็หวีซะหน่อย เออวันนี้แต่งแค่นี้น่าจะดีว่ะเดี๋ยวทาทาตาสักหน่อยพอละขี้เกียจแต่งหน้าหนา ขี้เกียจแต่งหน้าหนาเวลาล้างออกมาลำบากแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ใช้ทาคานาทาแก้มทาปากพอละ แล้วก็ หวีผมซะหน่อยติดกิ๊บ พอละ อ่ะทาทาตาซะหน่อยทาตาซะหน่อย มีสีม่วง ม่วงม่วงอันนี้จะสวยนะแล้วก็ม่วงอันนี้ก็ทาออกมาน่าจะดูสว่าง แล้วก็สีน้ำเงิน เอาอันนี้ดีกว่า <laughs> จริงๆเขาต้องใช้อันนี้ทานะแต่เราเสียนิสัยอะใช้ มันเป็นความเสียนิสัยที่ว่าชอบใช้นิ้ว มันก็ออกมาเหมือนกัน แค่นี้ก็พอแล้วล่ะไม่ต้องเขียนขอบตา ไม่ต้องเขียนขอบตาหรอกขี้เกียจ ล้างออกยากเวลาเขียนขอบตาแม่งล้างออกยากเขียนคิ้วยังล้างง่ายกว่า อะเติมหางซะหน่อยให้หางมันชัดๆเป็นคนคิ้วเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรมาก พอแล้ว พอแล้วเนาะ เออสีชมพูอ่อนค่ะสีชมพูอ่อนหน้าก็ไม่ต้องทำอะไร อ่ะอันนี้เป็นสีทองนะคะลองซะหน่อยอ่ะ ทาตรงนี้แล้วกันหัวตา กลายเป็นม่วงทองไปเลยม่วงม่วงทองนะคะม่วงทอง สีผสม ถ้าช่วงไหนหัดแต่งหน้าทุกวันมันก็จะแต่งหน้าเก่งอะแหละ พอละ เนี่ยใช้ได้ละ บ๊ายบายจบละคลิปแล้วค่ะ